เอาละครับคุณผู้ชมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KoJo Channel นะ และวันนี้ เราก็ มาเล่น เกม Roblox เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม และมาอยู่ใน map Star Wars ผมขอเรียกว่าเป็น Star Wars แล้วกันนะท่านผู้ชม เพราะ map นี้มันแบบมีดาบ saber ด้วย โอเค พอกดเริ่มเกมเข้ามาก็จะมีดาบหนึ่งอันเลยนะท่านผู้ชมนั่นก็คือดาบ saber แบบนี้ แล้วก็ เล่นไงเนี่ยผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะท่านผู้ชม โอเค คลิกซ้ายฟันนะ เอ้ยเอ้ยกดค้างได้ด้วย โอ้โห ดูมีคนฟันกัน ฟังเสียง saber ดิท่านผู้ชมว่ะ <laughs> นี่มันน่าจะเป็น Star Wars มั้งเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น <laughs> โอ้โห ตรงนี้ฆ่ากันเต็มเลย เอ้ย ถ้าเรากดคลิกซ้ายจะเป็นการฟันนะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยใครใช้พลังสายฟ้าได้ด้วย ถ้าเรากดคลิกขวาค้างก็จะสามารถบล็อกได้นะ นี่เวลาคนฟันมาเราก็จะบล็อกนะ แบบนี้เลย แต่ผมไม่รู้ว่ามันหมดได้หรือเปล่านะ การ์ดอะ หมาเจอผม ฟัน อ๋อฮะ เมื่อกี้ผมโดนเขาฟันตายอะ What โอเค ชักดาบ saber เลย กด E ก็จะเป็นการผลักนะท่านผู้ชม กด F น่าจะผลักเหมือนกันมั้งไม่รู้ดิบล็อก อืม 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 อืมอะฮะ เฮ้ยผมโดนอะไรตายอีกแล้ว เอ้ย ผมไม่ได้ตายนี่หว่า ผมสลบเฉยๆ อืมอ่ะอ่ะ อืม อืม ไม่ไงแตกสองแล้ว <laughs> ไอ้คนนี้ครองบัลลังก์เลย ไม่โดน มาดวลดาบกัน หวดไป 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 บล็อก บล็อกก่อน บล็อกก่อน ใจเย็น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 นะท่านผู้ชม อืม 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 ไม่ให้แตก โอเค มาเลย เรามาดวลกัน มาดวลกัน มาดวลกัน เอ๊ะโอ้โห ตายเลย <laughs> ไม่นะคนนี้ก็ตึงเกิน หลอย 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 โอ้โห วิ่ง กด Q เป็นการเก็บดาบนะท่านผู้ชม แล้วเราก็วิ่งแบบนี้ โอเคเก็บดาบแล้วก็วิ่ง ตัวทีอะไรตัวอะไร Z X อ๋อ โอเค นี่เป็นการใช้สายฟ้า โอ้ พลังของดาบลดลง โอเค อ๋อนี่คือเรียกพลังได้กด F อ๋อวิ่งไฟ แต่พลังจะหมดนะท่านผู้ชมเห็นไหมตรงมุมซ้ายอ่ะ ผมปรับเมาส์ไม่ได้มันล็อกแล้วดิ โอเค ชักดาบออกมาเลย ดาบสีฟ้า เอ้ยกระโดดอย่างสูงเลย อะไรเนี่ยโอ้ สายฟ้ามันทำอะไรได้นะผู้ชม อาชูแวบ อ๋ออันนี้มันไม่ใช่หายตัวนี่หว่าท่านผู้ชมคือมันจะมองเห็นศัตรูผ่าน กำแพงได้นะ แล้วตรงนี้เขาเข้าไปได้ไงอ๋อมันเข้าไปได้ เจอพี่ <laughs> เจอ โอ้โหอย่าวิ่งดิ มาดูกันเรียบร้อยเดี๋ยวปิดก่อนผมไม่ถนัดเลยว่ะ พอเห็นตัวละครสีแดงแล้วมันแบบแปลกๆอ่ะ บล็อกเหรอบล็อก <laughs> เป็นไง ตายไปอีกหนึ่งแล้วเก็บดาวแล้วก็วิ่งเลย อันนี้คือผักอันนี้คือหมัด เอา speed ดีกว่าเราจะวิ่งเร็ว เราจะวิ่งเร็วชักดาบ มา เราจะวิ่งเร็วยังไงอะไรนะ <laughs> โอเคขอบล็อกก่อน มันเป็นวันหยุดของเรา วัด แปะ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้โหโอ้ไอ้ จวงจวง บล็อกได้ไงก่อน เฮ้ยเก่งเกิน ทั้งดาบแล้วเก็บยังไงล่ะ เฮ้ยผักโคตรแรง ผักโคตรแรง เอาดิ เอ้ย อุ้ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว บล็อกก่อนบล็อกก่อน ไม่นะ เกือบตายเมื่อกี้ดีนะเขาไม่ฟันผมอ่ะ ไปดีกว่า นี่คือบัลลังก์เรียบร้อยผมยึดครองบัลลังก์ได้ เอาละครับคุณผู้ชมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ว่าแมปนี้มันสนุกหรือเปล่า ถ้าชอบก็ กดไลค์มาเยอะๆเลยนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ด้วยนะท่านผู้ชมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม